คลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่ฟ้านอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวหาแต่หน้า เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้ามองดูน้ำมองดูน้ำคลอง
สวัสดีทุกคนนะคะ
เมื่อ แต่หน้า
ชื่นใจจังนางชื่นใจอะไร ขอบคุณพี่กิมนะคะ
จึงผุดผ่านบาดใจงามกว่านางใคร
ขอบคุณดาว 130 ดวงนะคะ
ทั่วในแผ่นพื้นโลกา
ดูหน้าแม่ด้วย
อุ้ยเจ้านี้เมืองอินไม้ทวินใจดี
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ลมนี้นี้เทวดาแล้วมาลงเพลิดเลินอยู่ในโลกา
แม่คนนครสวรรค์น่ารักและสวยมากนะจ๊ะ
มนุษย์ไม่นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม
แต่ไม่รู้เมื่อกี้คนที่ไหน
กลางวง สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม
เขาบอกว่า โบเป็นแฟนไรอันเนี่ยมาเก็บมาลัยคนเก็บมาลัยนะแฟนไรอันไง
เพียงแม้จะกลายเป็นคนข้าได้ชมคงนับว่าบุญ
บ้า
ขอบคุณครับ
เขาไม่รู้เขาไม่ผิด
จ้า
เอาแฟนมาเก็บมาลัย
สักครู่นะฮะ
ให้บางกะปิขึ้นก่อน
โอเค
อย่าเพิ่งไป
ขอบคุณครับอ๋อ
อย่าเพิ่งไป เขามีอะไรของคุณฝน
งามแล้วเนื้อเขาจางปากเขาเขี้ยวคางตาหูและดูเหมาะสม
confirm นะคะคุณแม่ แม่ถ่ายรูป
อกจึงพึงพายุไว้ชายไม้ชม
พาแฟนมาเก็บตังค์ด้วย
หัวตุ่มตึงเหมือนมีใครยืนในสองเตากลม
เออได้ยินปะล่ะได้ยินปะล่ะ
ยามไว้สะเทือนสถานถึงแก่ใจหายทุกครา
ดูจากสวิตช์ก็ชาร์จขอบคุณนะคะ
ทำไมถึงงามนักหนา
ใครไม่ชัดลองออกลองเข้าใหม่เนาะ
น้ำช้ายังไม่กล้าคม
ลองออกแล้วเข้าใหม่นะ
สร้างบุญอันใด ทำเป็นถามลองชูมลองเชิง
ชุมแสงชุมแสง <laughs> ลองเชิญ ลูกมาที่ไหนวันนี้
จับมือจับมือครับครับ จำได้สวยสร้อยสวยด้วย
จำได้สวย
ขอบคุณครับ สาวบางกะปิขอบคุณครับ
สาวบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ
โอเค
เมื่อกี้เสื้อคลุมเป็นของครูฝนนะคะ
ครับครับ หาทุกคนหาทุกคนฮะใจเย็นๆนะครับ
แล้วก็มีพวงของแม่พัดนครสวรรค์นะคะ แม่มนนะคะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคขอบคุณครับ มีแต่คนปากหวานที่เนี่ย เอามาต่อสำรวยดีกว่าสำรวย
อะไรนะ แม่มน อ๋อ แล้วเดี๋ยวมี
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำ
ป้านกจบเพลงนี้ถาม
ช้ำใจ น้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่ นจะมาทำไมเขาบอกสวยจังลูกเอ้ยเจ้าไปรักใคร
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูยกกล้องขึ้นสูงหน่อย
ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือ
ตอนนี้คนเต็มหน้าเวทีแล้วนะคะ
ไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม
แล้วดูตัวตึง
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยัง
หัวใจกับของแม่นุชยังไม่ได้ขึ้นนะคะ
ระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมา
น้องโมยังไม่ได้ติดนะคะ
แล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ
อ๋อ เครื่องนะคนนี้เองนึกว่าเครื่อง
ตั้งแต่เธอมาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิดไม่เคยคิดรักใคร
แม่อัธยาวันนี้พ่อเยอะมากเลย
อยากให้เธอกลับมาสักทีคิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว
รอ
อยู่เป็นเราอะ
อยู่เป็นว่ะ
โอ้ยพูดจาถูกใจให้100อันนี้อะ ทำไงก่อนขอบคุณครับเก็บไว้นี่ฟังเก็บไว้นะไม่ต้องให้แม่นะเก็บไว้แม่ต้องแม่เอาแน่แหละเอาแน่ๆอยู่แล้วแม่แต่ไม่ต้องให้เก็บไว้นะโอเค
นี่ เอาพัดไว้
แม่เอาแน่แล้วล่ะครับไม่ต้องฝากด้วยนะเก็บไว้กระเป๋าตัวเองไม่ต้องฝากแม่
แม่เอาแน่อยู่แล้วเพราะพี่ผ่านมาแล้ว
เอามาอีกคนแล้วเฮ้ย ลูกใครเนี่ย
เออ คนนี้น่ารักนะคะ คนนี้ถ้ามาคอนหวานนี่ต้องเจอนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบล
ชื่อเบล
อะไรนะ
น้องเบล
เบล
เดล
น้องเบล
กี่ขวบแล้วคะ
2 ขวบ
2 ขวบเหรอแล้วขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
หาพ่อ
หาพ่อ
เออ แต่ละคนทำไมอยู่เป็นนะ
ฮะ พ่อชื่ออะไร
แม่อัน
แม่ ยุขึ้นแล้วกันเด็กคนนี้
เออ เอาดิ
โอ้ยน่าส่งไปเรียนการแสดงกับครูเงาะ จ๊ะ
เออ อ่ะ
เศรษฐีดินปั้นได้ครับได้ครับครูฝนมารักกับพี่มารักกับพี่ แม่เนื้อเย็น
ครูฝนขอเพลงนะคะ
พี่จะพาไปนั่งเบนมานี่ก่อนไปไหนกินลมเล่นนะน้องเอ๋
ยังไม่ได้ให้ตังค์น้อง
ยมานี่ก่อน หล่อไหมพี่และอันหล่อไหมพ่อและอันหล่อไหม
รอ
หล่อมากหล่อแค่ไหน
ต่อมา
อืม
หมดตัวแล้วไรอันนะ เอาเงินหายไปหมดแล้วล่ะ เอาพอแล้วนะไม่ต้องอุ้มใครขึ้นมานะครับ ครับ อ๋อแม่ขอเพิ่มให้ข้างนึงฮะ
เบรกเบรกเบรก
อ่ะให้
เตรียมอุ้มกันเต็มเลย
ว่ายัง ขอบคุณค่ะ
เอ อน้องเบล
เก็บไว้นะในฟังพี่มองหน้าสบตาพี่สบตาสบตาพี่นี่มองหน้าสบตาพี่เก็บไว้ในกระเป๋านะ ถ้าแม่บอกว่ามาฝากไหมไม่ต้องฝากเพราะว่าแม่จะเอาไปเลย โอเคไหม
พี่เคยมาแล้วเออ
พี่ผ่านมาหมดแล้ว โอเคนะเอามาแหม่มปลาร้าแหม่มปลาร้ายิงยาวเลยเดี๋ยวจัดให้แม่จ้าจ้าขอบคุณครับ
เก่งว่ะ
ทำไมไม่ไป
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะ
อยู่อเม ริกาคุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทยไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนโกรฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายสดายนางร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปเพราะกลัวโดนโอ
ทำไมโบไม่ติดหัวใจอ่ะ
ก็เมืองเซโซเขาบังกะโล
นี่เจอแม่เขายัง เจอแม่ยัง
โอ้ยบอกแล้วก็ฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเสียใจและอีนางนามนก็พ้นของไทยไอ้ผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมันทิ้งแควนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม โอ้โห ทำปากหวานของไปเปล่า เดี๋ยวจัดให้แม่ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
เขาเอารูปที่หนูให้เขา
ขยับ
แม่ต้อยนะคะค่าข้าวต้มมัด300ค่ะป้าจุ้งนะคะกมลอนง500ค่ะขอบคุณนะคะ3กับ5
หากว่าคุณรัก
แม่โสภา 300 ค่ะ
ปักดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามา
ขอบคุณนะคะ
ติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
ป้านก
หากว่าชอบฉัน เอาแล้วเริ่มแล้วเสื้อม่วง มาก่อนหน้าลุ้นหุ่นกระเจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแป้งขูดมะพร้าวนิดบีบกระทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ จ้า รู้จักขา
เขาบอกให้ตัวเองใจทีมอุทัยนะคะขึ้นมาไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับเอามาต่อไปจัดมาเลยจ้ะ ขอบคุณครับ ขออยู่ด้วยคนครับมา
ได้7,000ยังแม่ เขาต้องมา 7,000แล้วนะคะ
คนงามตาก็จองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องไทยเดินตามก็หันมาทำยิ้มให
หัวใจขึ้นแล้วนะคะขอบคุ้ณหัวใจด้วยนะจ๊ะ
ดวงใจพี่นางโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีดสบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพรน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นัวน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีมาเสน่หา คนเคียงก็คงจะทวงน้องก่อน พี่จอมันคนจร พลาดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย จ้า
พี่นอม1,000นะคะขอบคุณ
ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดรักมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่เข้ามาอยู่ด้วย ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ เอา เจ้านางมาเลย ก็รีบขอ อย่ารอ ปีหน้า ของอื่นแมลงเข้า
เออ เขานอนที่ไหนล่ะเดี๋ยวเขากลับไปถึงปทุมเขาก็บินต่อแล้วเขานอนตรงไหนล่ะเขาไปนอนบนเครื่องบินเนี่ยชั่วโมงเดียวก็ยังดี
ตาร้อนเหมือนไฟไง อะไรแม่ จ้ะ ขอจองแมลงใจให้เรามันไปแล้ว อะไรนะ
อุตส่าห์โหลดหนังไว้เต็มเครื่องเลย
ความในใจ รักทุกวันเลย
<laughs> จะได้ดูไหมทั้งเคียง
ให้คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนแปลง ใครเหยียบเท้าป่ะครับ อ๋อไม่ใช่ หากมีใครคนนั้น
แม่สุดสงวนเหรอ
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนแปรไป
แม่สุดสงวนใช่ไหมคะสาว
จากใจมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณนะเอาเสียยกนี่ถึงจนหัวใจว้าว ของคุณ ครับ ถ้ายาวๆสักหน่อยใจจะขาดแล้วเออ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขาดจริง นะแม่
ชื่อค่ะ
เมาไหมเนี่ย เมานะ จ้าคุณแม่คนไหนเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะร้องแค่ร้องเพลงให้แล้วจะยกมรดกให้อ่ะ
อ๋อ พิจิตร
ขอบคุณครับมาการถ่ายรูปหน่อยจ้า เรียบร้อยเมาแบ่งให้ไร่หนึ่ง ให้แม่อ้อยไร่หนึ่งให้หนูกี่ไร่ ให้หนูหมดเลย
ลุ้นกันนะคะว่าจะร้องเพลงอะไรนะจ๊ะ
150 ไร่
เพลงช้าเพลงแรกนะคะตอนนี้ได้เท่าไหร่นะ 10,200นะคะค่าข้าวต้มมัดนะคะ
โอ้โห คนใหญ่คนโตเราอะ น้ำสังกับน้ำตาลินด้วย โอ้น้อง ขอมองเห็นหน้าอีกคน
ขอบคุณแม่สาหร่ายนะคะโอนแล้วนะ
ช้ำถึงช้ำมอง มนขอทนสู้อยู่อย่างผู้แพ้ พอแล้วเยอะแล้วแม่
หนูยังไม่พ้นเดือนเลยหนูปวดท้องอีกแล้ว
ยาวแล้วเนี่ย นี่คนเขารอหลายคิว เนี่ยแดงเอ้ย
มาพรุ่งนี้แหละ
แดงขอน้ำแดงหรือขอน้องแดงแม่
มาจริงเนี่ยมันสิ้นเดือน
น้องแดงหรือน้ำแดง อ๋อน้องแดง
พรุ่งนี้มันเพิ่งวันที่ 27
แด งเอ้ยโถ่เอ
หนูป้วดแล้ว
ยน้องแดงของพี่ ที่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกขวัญใจ
ผมรักปากน้ำโพส่งเข้าประกวด
ครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์จดหมายก่อนให้จดหมายมาเยอะมาก ขอบคุณครับอันนี้ตะวันลับฟ้า ร้องไงนะแม่ แสงสุริยาชลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไทยเอ็นไว้โย ลมช่วยโบกพัดพลิ้วลิ้วมา
อะไรปังมากนะคะวันนี้นะคะ
จักจันเรไร ริมร้อนก้อง
ขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะคะวันนี้นะคะ
นา จนสิ้นแสงสุริยาประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ โอเคเดี๋ยว งดรับเพลงก่อนนะชั่วคราว เพราะจดหมายเยอะมาก
ติด และติดของแม่นุชแล้วนะ
เรามามองกันสองคน ดูโน่นแน่ดวงจันทร์
มองอะไรที่ไหนกัน
ใครช่วยได้บ้าง
ดูนั่น นะดวงเดือน
มีชื่อเหมือนดวงเดียวดังว่า เขาสร้างให้มาส่องฟ้ายามค่ำ
เขาว่าเดือนง่ายแล้วทำไมเดือนความ
เคยเห็นครั้งแรก
ไม่มีแม่เฮียงนี่เองเนี่ย
หนูก็เพิ่งเห็นแม่ครั้งแรกเหมือนกันนะ เจ้ากันเจ้ากัน ครับ อ๋อดีใจมากนะครับโอ้โห
คนหลังห้องเนยโอนแล้ว500โน้ตเยอะนะคะวันนี้นะคะแม่ลงให้500สิแต่คงขอเพลงให้แม่ไม่ได้นะคะแม่เนยนะ
ตามถึงที่เลยเหรอ เห็นครั้งที่สองแล้วจำได้เหรอเนี่ย